สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสวยครับ สวยๆมื้อนี้ไปเอาดอกแคมาแต่นา บ้านสวนอยู่ฟ้านายูโร คือเก่าครับ มื้อนี้ไป เก็บสวยครับสวยเวลา2 โมงออกไปครับผม <coughs> เลิกจากบ้านแล้วจังได้ออกไปหน้าครับ แค่บ่หลายครับมื้อนี้ ได้บ่หลายครับพี่น้อง ครับนี่คือดอกแคครับ มีสำใดก็ต้องเก็บครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งก็เสียหาย <laughs> ประมาณนี้ครับผม บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโรคือเก่าครับผมครับดอกแค ไม่ไหมครับ คือดอกแคพี่น้อง บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโร บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ปลูกดอกแคครับปลูกต้นแคครับได้ผลผลิต ก็ดีอยู่ครับ เท่าละเล็กละน้อยมือเราบ่หลายครับผม มือเราบ่หลายพี่น้อง ได้กินได้ทานอยู่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง3-4 ถุงก็ยังดีครับ ถุงละ10 บาทพี่น้อง <laughs> ที่ทางบ้านพี่น้อง มีดอกแคกินบ่ครับ นี่คือบ้าน ตาเสียนบ่พี่น้องเสียนปลูกต้นแคครับ ปลูกดอกแคได้กินดอกแค ครับประมาณนี้ครับ นี่ถุงหนึ่งครับพี่น้อง ได้หนึ่งถุงแล้วรุ่นมื้อนี้จะได้จักถุง3-4 ถุงบ่ครับ มื้อนี้วันพระพี่น้องเอ้ยไปวัดทำบุญเช้านี้ เลยไปหน้าสวยครับ ถวายสังฆทาน วันพระทุกวันพระครับผม วันโกนไว้ละวันพระบ่ให้ขาดคุณนะ พ่อแม่เพิ่นว่า เฮ็ดไปครับ แต่ว่ามื้อแลงก็จะได้ไปบ้านโคกสีไข่ครับบ้านพี่น้อง ญาติครับ ทำบุญ กฐินพี่น้องกฐิน ห้อมมือนี่ครับ มือนี้มือร่วมพี่น้อง <laughs> แรงมือแรงเจอกันครับญาติธรรม ผมต้องไปมือแรงครับ ตอนค่ำๆพี่น้อง ครับ หนึ่งถุง บรรจุเข้าไป พี่น้องผ่านมาครับแกะด้วยครับ ร้านลาบผมต้มแซ่บ ผมไปบ้านนั่นแหละครับฝากร้านไว้ ร้านขายลาบครับ มีดอกแค่บ้างเด้อพี่น้อง อยากนึ่งอยากลวก แกง ผัดได้ครับดอกแค่หลายเมนูเฮ็ดได้หลายเมนูครับผม ผู้ว่าแซ่บก็แซ่บครับ ผู้ที่กิน ถูกใจผู้บ่ถูกใจก็ว่าบ่แซ่บ มัน นานาจิตตังพี่น้องเลยผู้ แซ่บในปากก็ว่าดี ประมาณนี้ ผู้บ่แซ่บก็บ่เป็นหยังครับ กินแนวแซ่บๆเจ้าของหั่นล่ะ <laughs> นี่มันเป็นผักครับเป็นผักธรรมชาติพี่น้อง ของธรรมชาติที่เฮา ปลูกมันก็เกิดขึ้น อีกเดือนหน้านี่ก็ดอกแค่ปลาออกแล้วครับ บ่โดนครับจักหน่อยดอกแค่ปลาก็มีครับอยู่หน้า ตามสวยอยู่ว่ามีครับดอกแค่ปลา ยามมันออกขาวจากปากคือกันครับ นี่แค่บ้านครับพี่น้อง <laughs> แค่บ้านบ่แม่นแค่ปลาครับผม ครับ บรรจุเต็มอีกครับถุงหนึ่งเต็มแล้วครับ ยังอีกถุงหนึ่งครับ บ่ได้หลายครับ นี่คือดอกแคพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาก็ ที่แซ่บก็ว่าดีอยู่ครับแซ่บอยู่ผู้ว่าแซ่บก็ได้ ผู้ว่าบ่แซ่บก็ นี่ครับ คือลาบงัวขัวไก่นี่แหละพี่น้อง ผู้มักผู้กัน ผู้มักซอยแซ่ผู้มัก ก้อยน้ำซุปมีเบิดครับ อาหารมันหลายหลากหลายครับ ว่าสิเฮ็ด ครับจบแล้วครับถุงหนึ่ง <coughs> ในหาถุงครับมื้อนี้พี่น้องเลย หาถุงเก่าหาถุงครับ ครับนี่คือดอกแค มื้อนี้จบไปแล้วครับ งานส่วนตัว ธุรกิจ เห็นว่า <laughs> ธุรกิจท้องถิ่นเพิ่นว่า หมู่เพิ่นว่าดีๆหลายเพิ่น ก็ อาจสิดีอยู่ครับก็ได้ทุกมื้อทุกวันนะครับผม ได้ทุกมื้ออยู่ครับผม มื้อก็มีรายได้ครับ แต่ก่อนก็บ่มีละบ่ได้ปลูกหยังผม อยู่แต่บ้าน เขี่ยเหรียญเขี่ยเขี้ย สวนหยังก็บ่ได้เฮ็ดครับเฮ็ดบ่เป็น ครับ ในหาครับมื้อนี้ พี่น้อง หาถุงครับบรรจุได้ วันที่31ครับยืนกับวันที่1แล้วพี่น้องเตรียมรับโชคเด้อพี่น้องเลยขอให้พี่น้องโชคดีทุกคน <laughs> ได้เป็นเศรษฐีใหม่ไวๆ วันที่1วันที่16โชคลาภเข้ามา หาพี่หาน้องผู้คู่ผู้คนสุขภาพแข็งแรงผู้คนครับขอสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ